นะจงหาค่า dy by dx ของ y เท่ากับ ln นะของ สาม x กำลังสองลบ หก x นะทั้งหมดเนี่ยมันยกกำลังเจ็ดก็คือปรับหน้าตาหน่อยนะก็คือตัวเนี้ยเนี่ยเนื่องจากว่าฟังก์ชัน ln ตัวนี้เนี่ยนะฟังก์ชันตัวนี้มันยกกำลังเจ็ดเพราะฉะนั้นถ้าเกิดจะทำให้เห็นหน้าตาค่อนข้างชัดเจนต้องปรับนะปรับหน้าตาดูดูใหม่นะครับ ก็คือให้เป็นอย่างนี้ y เท่ากับวงเล็บ ln สาม x กำลังสองลบ หก x นะจริงๆคือมันยกกำลังเจ็ดนะฟังก์ชันนะทั้งฟังก์ชันเนี่ยมันยกกำลังเจ็ดอย่างนี้นะอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเข้าสูตรไหนนะก็คืออ่ามันจะไปเข้าสูตรอ่ามันจะจะไปเข้าสูตรอะไรเข้าสูตร u ยกกำลัง v นะอ่า u ยกกำลัง v ก็คืออ่ะพูดง่ายๆคือตอนนี้ตัว ln วงเล็บ สาม x กำลังสองลบ หก x เนี่ยมันเป็นไส้ แล้วในหลัง ln ก็ยังมีไส้ซ้อนกันอยู่นะตอนนี้คือไส้มันซ้อนกันอยู่อ่าอ่าทีนี้เรามา diff ก่อนแล้วกันนะ dy by dx อ่า d by dx ของ ln สาม x กำลังสองลบ หก x ทั้งหมดนี้ยกกำลังเจ็ดก็คือถ้าเรานึกถึงสูตรนะ สูตรก็คือ diff u ยกกำลัง v หรือ u ยกกำลัง n ก็แล้วแต่นะ ถ้าสูตรแรกเลยก็คือ u ยกกำลัง n อ่ะสมมตินะ u ยกกำลัง n by dx มันจะต้องได้เป็นอ่า n คูณกับ u ยกกำลัง n ลบหนึ่งแล้วก็ diff u by dx ก็คือ diff ไส้ u อีกอีกรอบหนึ่งโอเคไหมก็คือใช้สูตรนี้ก่อนอ่าตอนตอนนี้ตัวนี้คือเหมือนเป็น u นั่นเองนะนะก็คือเป็น u นั่นเอง แล้วยกกำลัง n อ่าเพราะนั้นเราจะได้อ่าเราก็จะได้ u อ่าได้ n ก็คือเอากำลังมาคูณข้างหน้าก่อนได้เจ็ดคูณกับอ่า u u ก็คือ ln สาม x กำลังสองลบ หก x นะ ตัวนี้กำลังจะลดลงไปหนึ่งนะกำลังมันจะลดลงไปหนึ่ง นะก็คือจะได้เป็น เจ็ดลบหนึ่งแล้วเราจะต้องไป diff ไส้ นะ ต้องไป diff ไส้ก็คือ d นะตอนนี้คือ diff ไส้คือ du u ของเราคืออะไร u ของเราคือตัวนี้ทั้งหมดเนี่ย นะ u ของเราก็คือตัวนี้ทั้งหมด งั้น diff ไส้ก็คือ d ln สาม x กำลังสองลบ หก x อ่า อ่าเสร็จแล้วเนี่ย พอเรามาพิจารณาพจน์หน้าไม่มีปัญหาละ มาพิจารณาที่ตัวหลัง ตัวหลังเนี่ย ln มันเหมือนตอนนี้เรากำลังจะ diff ln ต่อ ซึ่งตัว ln ตัวนี้ก็มีไส้อยู่ เห็นไหม อ่า diff ln เนี่ยก็คือใช้สูตร d อ่า เดี๋ยว ใช้สูตร ln ln v นะก็คือสูตรที่สูตรที่เท่าไหร่ สูตรที่ หนึ่งนะ diff ln v อ่า อ่าจะใช้สูตรต่อไปจะใช้สูตร อ่า d ln v นะ by dx จะเท่ากับ หนึ่ง ส่วน v แล้วก็ diff ไส้อีกทีหนึ่ง dv by dx เห็นไหมสูตรมันซ้อนคือไส้มันซ้อนกันอยู่สามชั้นนะ ชั้นแรกเลยก็เป็น u ยกกำลัง n ชั้นที่สองเนี่ยก็คือชั้นแรกไส้ไส้เป็นตัว u ชั้นที่สอง ก็จะเป็นไส้เป็น ln อ่าไส้ คือ diff ไส้ไส้ก็เป็น ln แล้วใน ln ก็มีไส้ซ้อนอยู่ข้างในอีกนะ เพราะนั้น ก็ต้องดูให้ละเอียด ก็จะได้เป็นเจ็ด ln สาม x กำลังสองลบหก x นะ ไอตัวตัว ln เนี่ย นะเวลายกกำลังเนี่ย นะเวลายกกำลังเนี่ย ปกติถ้าเราเขียนวงเล็บ แบบนี้ กำลังก็อยู่ข้างนอกนู่น นะอ่ะเบื้องต้นเดี๋ยวให้กำลังอยู่ข้างนอกก่อนละกันนะเผื่อบางคนเนี่ยไม่ชินกับการเขียนกำลังกำลังจะเป็นเลขหกตรงนี้นะเจ็ดลบหนึ่งก็คือหก อ่ะทีนี้เรามาดิฟตัวหลัง ดิฟ ln ของวงเล็บนะก็จะได้หนึ่งส่วน หนึ่งส่วนด้วยตัววงเล็บก็คือตัว u หรือตัว v ที่อยู่หลัง ln เนี่ย สาม x กำลังสองลบ หก x เสร็จแล้วเราจะต้อง อันนี้คือหนึ่งส่วน v แล้วเราก็ไปดิฟ ไส้ของมันอีกที ก็คือ สาม x กำลังสองลบ หก x อ่า อ่ามันซ้อนกันอยู่ อ่าพอมาถึงขั้นนี้ปั๊บเนี่ย คราวนี้เราก็จัดการ ดิฟต่อนะ ดิฟไส้ต่อ เจ็ด คราวนี้ ครูจะเอากำลังหกเนี่ย เขียนใหม่นะ ก็คือมันเป็น อ่า มันยกกำลังฟังก์ชัน ln ทั้งฟังก์ชันเลย แต่เวลาเขาเขียนสมมุติเราไม่ได้ใส่วงเล็บอย่างเงี้ยกำลังหกมันจะอยู่บนตัว ln นะ ก็เป็น ln n ยกกำลังหก วงเล็บ สาม x กำลังสองลบ หก x อ่าก็เป็นวิธีการเขียนนะ แต่ความหมายของมันก็คือ ฟังก์ชันตัวนี้ยกกำลังหกนั่นเอง คูณ หนึ่งส่วนด้วย สาม x กำลังสองลบ หก x อ่า ดิฟตัวหลังนะ มีอยู่สองพจน์ พจน์นี้ กับพจน์หลัง ก็เป็น สาม สอง เป็น หก อ่า x กำลังหนึ่ง ลบกับหกนะ อืม โอเค อ่า ที่เหลือก็เป็นเพียงแค่การ อ่า จัดรูปนะ ที่เหลือเป็นเพียงแค่การจัดรูป อ่า ถามว่า เราจะ ดึงตัวเลขอะไรออกมาแล้วเอามาตัดกันได้ไหมก็ได้นะ ถ้าเราอยากจะดึง อ่า สมมติเราเราอยากจะทำให้ถึงที่สุด แต่จริงๆตอนนี้กระบวนการดิฟมันจบไปแล้วนะ ก็เหลือแค่จัดรูปทางคณิตศาสตร์นะ จริงๆก็คือถ้าจบตรงนี้ก็คือจบนะ ก็คือเป็นอันกะ อ่า เป็นอันว่าเราหาอนุพันธ์ได้แล้วนะ แต่ถ้าสมมุติเราอยากจะจัดตัวเลขให้มันดูเรียบร้อยขึ้น อ่ะ สมมุติเราอยากจัดนะ จริงๆตรงนี้ขอบอกไว้ก่อนว่ามันจบแล้วนะ อ่ะ ทีนี้ถ้าเราจะจัดตัวเลข เราก็จะดึง เอาสามหารทั้งเศษและส่วนแล้วกันนะ อ่ะ เนี่ย เอาสามมาหารสาม หนึ่งเป็นสาม สาม สอง หก นะ อันนี้ก็สาม สอง หก สาม สอง หก นะ อ่ะทีนี้เราก็จะเขียนใหม่ได้เป็น เจ็ด อ่าครูก็จะดึงตัวสองเนี่ย ตัวเนี้ยออกมาจากวงเล็บ นะฮะ ก็มาคูณตรงนี้แล้วกัน นะ วงเล็บสอง อือฮึ ตัว ตัวนี้ตัวนี้นะ ก็จะเหลือ x ลบหนึ่งนะ x ลบหนึ่ง คูณกับ ln นะ นะ ln ของ สาม x กำลังสองลบ หก x นะยกกำลังทั้งหมดยกกำลังหกนะ ส่วนด้วย ส่วนด้วย x กำลังสองลบ สอง x อืม อ่าโอเคขั้นตอนสุดท้ายเนาะ เจ็ด สอง สิบสี่ คูณกับ x ลบหนึ่ง คูณกับ ln ของ สาม x กำลังสองลบหกนะฟังก์ชันนี้ยกกำลังหก หารด้วยนะ หารด้วย x กำลังสองลบ สอง x นะ ก็เป็นอัน จัดนะจัดหน้าตาของตัวเลขให้มันดูเรียบร้อยนะจริงๆคือจบไปตั้งแต่นะบรรทัดก่อนนะบรรทัดก่อน นะเรื่องของการหาอนุพันธ์มันจบไปทีนี้ถ้าจะทำให้มันดูเรียบร้อยเราก็จัดตัวเลขได้ แต่บางคนจัดไปจะมาอาจจะผิดได้นะอันนั้นก็ต้องระมัดระวังนะครับ